สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำรถนะครับ Honda Scoopy i นะครับ ตัวขับ สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมท Smart Key นะครับ รีโมทหายนะครับ ตัวนี้กล่องรับสัญญาณรีโมทจะอยู่หน้ารถนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราหารหัสได้นะครับ มาโปรแกรมรีโมทนะครับ ตัวนี้ผมได้รีดรหัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่รหัสตัวที่ผมหาได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ รีโมทหาย รหัสหายนะครับ ก็สามารถถอดกล่อง ส่งมาทำได้นะครับผม หรือถ้าอยู่เขตกรุงเทพก็นั่งรอได้เลยนะครับ รหัสจะมีเก้าหลักนะครับผม โอเคครับ รหัสตรงนะครับ
ใช่ครับ มอไซค์รุ่นไหนครับ รุ่นไหนรีโมทหรือกุญแจธรรมดา ปั๊มเพิ่มร้อยแปดสิบบาทครับผม ที่ไหนครับ เชียร์รังสิตหนึ่งพันบาทครับผม ใช่ครับ ครับ
สนใจทำรีโมทก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม Honda Yamaha นะครับ ทุกรุ่นนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่รอสัญญาณไฟรีโมทตอบรับนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ขอเช็คดูอีกทีนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลองเสียบที่รถดูครับ
แล้วมันไม่ใช่ไม่สีเขียวแล้วไม่ใช่รถแยน รถไม่ใช่ไม่สีเขียวแล้วรถไม่สีแยนเหรอ รถสีเขียวแล้วสีแยน เป็นอะไร